อ๋อ ตุน่ะ กินเลยไหม กะลำมันน่ะ
ขมแล้ววะ
กินมึงดู ตื่นมาได้กินสูตรนี้ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambanna-ຄືເກົ່າທຸກຄົນເລີຍ. ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍຍັງຢູ່ໄຮ່ຢູ່ສວນຢູ່ນາຄືເກົ່າທຸກຄົນເລີຍ. ຫາກໍຕື່ນນອນ. <laughs> ເຂົາແມ່ນ້ຳຫວານໄປຫາກ້ານເມື່ອຄືນນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ເມື່ອແລ້ວທຸກຄົນເລີຍ. ໄປກ້ານປະມານໂມງ 3 ໂມງເພິ່ນລຸກກ້ານເມື່ອຄືນນີ້ ໄດ້ປາກະຫຼາຍທຸກຄົນເລີຍ. ເບິ່ງດູຜົນງານແມ່ໂຕນີ້.
ໄດ້ຫຼາຍ
ໄປຈັກໂມງເມື່ອຄືນນີ້ ຄືວ່າໄດ້ຫຼາຍແທ້?
ໄປກະອິນປອນເນາະ.
ໄປລູກໄປປອນບໍ່?
ສະບາຍດີ. ມາກະອິນປອນເດີ ສອງແມ່ລູກເນາະ.
ເບິ່ງກ່ອນ
ຕອນເຊົ້າ.
ອໍ ຕຸນະ ຄຸຍເລີຍ ປີ້ງຂຽດຈ້ຳແຈ່ວຫັ້ນນະ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ.
ຂຽດຕຳໝາກຖົ່ວ.
ຕຳຖົ່ວບໍ່?
ຂຽດແມ່ໄຂ່ເນາະ.
ໝານອີ່ຫຼີເນາະ. ໂຕ ສຽງຮ້ອງບລາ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 ບຊະ.
ລາຍມາລະລາຍ.
ໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ ທັນໄດ້ສຸກເນາະ. ຟືນກໍມີແຕ່ຟືນຊຸ່ມຟືນປຽກ ບໍ່ຄ່ອຍລຸກປານໃດເນາະ. ຕົກຄ່ຳ.
ໄຂ່ບໍ່ຮູ້ຫາພໍຊ່ວຍແລ້ວ.
ໂຈກ ພໍຊ່ວຍໄດ້ໃດ
ເປື່ອຍເລີຍເດ້. ໂຕກໍຫຼາຍກໍໄດ້ ສ່ຳໄຂ່ລະຫວານ ເຕັມໝູ່ຢູ່.
ນີ້ຂຽດກັນຄົນນີ້ ປີ້ງຂຽດກັບຕຳບັກຖົ່ວມື້ນີ້ນະ. ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ. ນີ້ຂຽດແມ່ໄຂ່ ແມ່ນ້ຳຫວານກ້ານເມື່ອຄືນນີ້.
ຄືນນີ້ກໍມື້ຝົນຕົກເນາະ.
เอ้ยนอนรับบ่ฮู้เมื่อเมียลุกไปการเมื่อคืนนี่คน
หมอไม่ไป
แกล้งมาแล้วว่าเห็นเขียดในคุอยู่เลยไปยามได้นี่วะ ไวแท้ เอ้อ
เส้นน้อยเฮาก็ได้บอกหลายๆนะ
แม่น้ำมันจะอ่อนนะ
ฝนได้ขึ้นน้อยสองตัว เราคิดเยอะ
เบิ่งว่าไอ้แม่เป็นไอ้แม่เป็นกระป๋องเข็ด
ปิ้งเอาประมาณ 3ปิ้งเท่านั้น พอละ
ปิ้งเอาเท่านั้นแล้วพอปะ ไปกินมื้อหน้าน้ำเนาะ
พอละ กินมันหน้าน้ำ จงไว้เถอะมื้อแลงครับเขาไปทาพระเฒ่ามากินน้ำ
แต่ถ้าไม่ได้เอาปะ
มาเข็ดน้ำหวานได้เข็ดโตก็เข็ดแม่กะ แล้วตอนนี้แหละแม่ลูกการคืนนะ
บ่ตอนนั้นด้วยจ้ะ
เอาเลย
โอ้โหนะ
ตัวนี้นะ ตัวนี้การทำเบิก เอาขึ้นน้อยออกก็
ข้าวน้ำฝนน้ำหวานก้านเขียนน้อยก็ได้หลายเติบคนเลย แมลงอยู่ใส่เบ็ดแมลงนะ เอาเบ็ดไปปัก มีห่วยนะ
การเขียนน้อยทำนอกพอนอก
เบิ่งว่ามันจะเอาเข็ดน้อยอ่อนนะลูกเข็ดน้อยหลายๆเอาเข็ดน้อยออกเอาเข็ดหน้าไปไว้ทั้งอื่น
ปัก ทาเกลือหน่อยนะ
เลย
ต่อ
เห็นไหมไข่มันนะเด้
มีแต่หนีบแต่แม่ไข่แล้วได้เดี๋ยวตัวมันแซ่บนี่
ถ้าสิหลายๆได้คือกะ
เขียนน้ำนี่มันนะเขียนนั่นนะ
ปีงอะสวาดสวาดพอดีแล้วกลับแต่มาโถ คุยเฮาคุยเฮา
ปิ้งเขียดก็ตำทั่ว ปิ้งก็3ปิ้งคนเลย
ทำลายจะแตกเลย
เยอะนะจะน้ำลายแตะมาล่านะว่าฟื้นซื้อน้ำลายแตะเลย
ปอนน้ำลายแตกก็เลย
ว่าไง
แซ่บนะ
น้ำลายแตะจะกินเค็มเป็นไข่
อีกคนยินไม่เคยท้อง
โอ้เยอะแห้งแล้วปอนนะ
ขันมือนิ่งโค
แม่นมาน้องสู้กินน้ำยังไง
บอกผมคือมันอันไม่กิน
เอ้าจะกินจะทำเป็นทางเปล่า
ยำจ้ายำจ้า
เอ้ยไม่มีกระแบเองเลย
เรียบร้อยคนเลย
นี่ต่างหาก
จัดไป3ปิ้งนี่
ทาง
จังซี่ นี่
ฮัลโหลสบายดีต้นมาแพรลาปักขาดง
โอ้ย ปันปัดหมดเลย
ถามบางดูอีฝนอีหวานนะแต่เพิ่งกันเหนียวลงสารเขาเนาะ
อย่างเงี้ยแล้วไม่เงี้ยแล้วไม่เงี้ยแล้วอย่างเงี้ยแล้ว
เขาโคกมาเลยจะลงไปล้างแล้วก็เห็นขึ้น
โอ้ย ทานบ่แห้งปานใด
เพื่อจะได้กินเนี่ยเนาะบ่
กลิ่นหอมขนาดคนเลย จัด เขียดยามนี่มันคนเขียดนี่จะน้อยก็จะฮอดเขาถอกแห้งมัน เขากำลังมานกำลังขี้ถอกเขานะ มันเขียด กระปาดกับมัน สุกแล้วทุกคนเลย สุกแล้วสุกแล้ว โอ้สวยจะสุกได้ทุกคนเลย
ใช้ชั่วโมง
หอมเป็นหอมเลย สุดยอดเลย ปิ้งเขียดกระตำถั่วทุกคนเลย ว่าสุดๆความแซ่บ ตำตำตำ
อ่ะพอตัวละตำ
ห่านกูเอาแล้ว
อ่ะ ตำถั่วกันทุกคนนี่ ถั่วปลูกเองต้องถั่วกันเลย ถั่วไม่เถ่าปลูก
กินดื้อ
ตำถั่วกับปิ้งเกียด เยอะละ
ทอดเยอะเลยเคาะก๊อกก๊อก เนี่ยเคาะดักนั่น
สบายดี
เผือออกได้
กินได้ด้วยจัง
หวานกัน
สบายดี
นั่งไอ้เป้อยู่
ยังเอามาตำมันนั่นกับกำนึงแล้วจ้ะเนาะ
ตามตอนที่พอไว้พูด
มักทั่วนี่ก็ เฮาปิดใจนี่แซ่บก็เอามีดตัดด้วยทุกคน
<laughs> มีกันศาสตร์อีกภาษา
<laughs> หรือว่าเป็นน้ำขี้เล็บเข่าบ่นั่นใดนี่เนาะ
ขี่มือล้วน
ขี้มือล้วนๆบ่จัก เอาแต่เก่าข่อยมาอยู่นี่ทบิดเอามีดตัดเขาโอ้ยมันบ่แซ่บว่ะมันก็มีส่วนบ่จังว่า
หักเอาจังแซ่บ
หักเอาจังแซ่บว่ะจักเลย
<laughs> อ้าวผู้ไทยเด้ไม่เคยเอามีดตัด
เพราะว่าทางผู้ไทยเพิ่นบ่ค่อยได้มีดตัดมาทั่วมีแต่เอามือหักกระแตบกระแตบกระแตบใส่ ทางลาวมาฮอดสิบ่ได้ซอจับหวบมีดใส่จวดจวดจวดลงโลด
พอมีหมุน
พาหำลงเลยบ่
พาหำโลดว่าบ่แซ่บว่ะเอาแล้วว่ะ
พอ ชนะหมด
พอแล้วลูกตามหลังกินบ่หมดนะ
เซตอีฟอ อีฟอโหลดคลิปไม่ได้ละ ควรสิดา
ให้น้ำฝนขวะปิ้งเขียด อินปอนขวะอินปอนกันลูก
ต้นแกดูแกเป็นจะบ่ต้น
นี่ อินปอนนะแก้เพิ่นปอนนะแล้วบ่ได้กินบัดนี้แก้ปิ้งเขียดบ่เป็น
ต่อบาดมือนะ
บาดมือเอ้ย บาดมือลูก
พืชเอาดีๆลูกพืชเอาดี
พื้นนี่นี่นี่จับไปปิ้งนี่นี่ นี่พื้นออกแล้วลูกปิ้นนี่นี่
พอ
นี่นี่
พอเลย
นี่
ไม่ก็จะเอา
ดิ ปิ้นออกลูกนี่ปิ้นเอานี่ นี่ อันนี้มันก็ออกละ
ก็ไม่เอาเธอจ้ะ
เบ้ยพอหน่อยนี่ จับแม่อะไร ตกแล้วนี่
อยากได้จับเลย
จับปิ้นพอนี่
ไม่แล้วจะเธอ
จับแน่นๆดึงลง ป้อนมันยากเลยให้ป้อน อะไร
มัดแน่นบ่คือตัวมัดแน่นบ่
อ้าว
หอมได้ตามมัน
เย้
เรียบร้อย
เอากูก็
เอาเลยมีไม่ไข่
เดี๋ยวเลย เอาที่ว่าควักใส่โลดพอเอาตัวเดียว
เอาไม่ไข่แน่เลย
เอาคือตัวชอบบ่ล่ะ
เอาแต่ตัวมากปะลูก
ฝนตกมันมาบ่ปุ๊บ มันจะป
สองีตัวโอ้
ที่ต่ำตอนใส่กะปิใส่หลังน้ำเข่า
คือกัน
ปลาแดกใส่แล้วบ่
มีไงมีไง
หาด
เออ
เป็นไร
หาแล้วถ้าได้ต่ำปานนั้นหมุนมันก็ต่ำไม่ได้หรอวะเสือประแดะน้ำหลังกะ
นั่นน่ะ ถั่วเนาะ ใส่บวงหนึ่งพอ เยี่ยม
อ๋อย่ำกินกันเด้อ
มาเล่นมาจ้อย
เล่นใส่หมากหนึ่งพ่อก็เล่นนะลูก
โอ้ยลูกนะลูก เออมานะ
ของดีมีหน่อยต้องประหยัดกินคนนะ
<laughs> เอาไว้เสือเธอหน้าแล้ววะ
ไว้ใส่ถนาหน่วยหนึ่งพอ
ของมักแม่ได้มาเล่นนะ
ส่งเอามากมาเล่น มากมาเล่น มากมาเล่น
กูเจอไข่มัน
มาเล่นอันนี้นะหวานนะนี่แม่มันส้มนะ
บานบ่
หวาน
เฮ้ยกูเจอไข่
มันเริ่มหวาน
คักเลย
มันแล้ว
เลย
โอ้
เหนียว
โอ้โอ้
เจอใครล่ะ
อะ
กินเลยไหม กล้ำมันนะ
จะขมแล้ววะ
กินมึงดูไข่มันแล้วนะ
ขมแล้ววะ
ปลาคมไข่ ไงไข่ปลาคม
อืม ขมเลย
นะแดงมันจะตกมาทอด
นะซิมมึงดูบาทนะ ซิมมันก็ได้แบบไหนมันจะเป็นอะไรแซ่บบ่หรือบ่แซ่บ
เลิกกินคนเดียว
คักคัก
สุดยอดบ่ อ่ะจับตับ
แม่
ถือไปเรียบร้อยทุกคนเลย เมนูปั้นเสามันนี่กี้ ตำบักทั่วทุกคนนี่ ตำบักทั่วกับปิ้งเขียดมานี่นะ โอ้
มันเขียนไหมใคร
ปอนกับการแต่เศร้ามาเลยปิ้งเขียดไม่ไข่
เอาเนี่ยบีลงหันไหมลูก
นั่งเลยใคร
บีไปนี่
แม่น้ำหวานหาการเมื่อคืนนี่ การทำแจ้งตัวนี้หมาน ได้หลายเติบ
หมาคือไหมใคร
ตำทั่วนี่
จับ
ตำมะโถกับปิ้งเค้กเท่ากัน
ตำทั่วปิ้งเขียดเข้าน้ำลำนะ
เข้าลูกค่ะ
ปิ้งเขียด
การต้องกินข้าวเอาไข่กัน
แซ่บฮะ
โอ้โหได้ไข่ลาย
แม่ก็เยอะ
ไข่หลายปอนป่ะ ใส่ไปตำถั่วมันเลย มะนาวใส่แล้วป่ะใส่แล้ว
เชื่อแล้ว
บริกินแต่ดนนะตำถั่วนะ ขาเขียด
โชคดีได้ยางประสับสับดาบจะเป็นอ้าวได้กลับตำมาโทษเลยว่ะได้กลับมันปิ้งเขียดเนี่ย
เหมาะ
ก็เป็นน้ำไข่มัน
เอา เขียด ดิบเป็นน้ำเหรอลูกเอ้ยถ้าเขียดแห้งนะบ่มีน้ำโหเลยปิ้งเขียดดิบแล้วมีน้ำมูกน้ำมันมาเด้
อืม
หลานเอ้ยน้ำมันมันเต็มแบบว่าเปียกบ่สุกว่ะ
มันแตะ
ไม่รู้จักที่อยากเลยได้กินน้ำมันไป โอ๊ย หลังกันแล้วกินของกูนี่ละ
บอกว่าพี่เขากินพี่ลูก
ปอนเลือดแต่ไม่ไข่ปอนเนี่ย พอใช่
เอาไปได้กินนี่พอ
หมอได้ปอนหมักไม่ไข่ใช่ไหมปอนเนาะ
โอ้
ใจแล้ว
เนี่ย
แต่น้ำได้เลย
แม่ผมก็ให้เยอะเข้าไว้นะ ทำไมยังจองบ่มี
ปิ้งเขียดได้ขายดีขนาด หมด
ตำมะโถขาย
ตำถั่วก็หมดนะ บอกแล้วสิหมดเหลือน้อยเดียวนึงน่ะ
ตำถั่วก็แซ่บแล้ว
คุยหลายก็จะมันหมด
คุยตัวละน้อย <laughs> ของดีมีน้อยประหยัดกิน
ครับ หวาน
ครับ
ครับ
มันจะแหบตลอด
แซ่บหวาน ถั่วไฮ่มันแซ่บด้วย ถั่วไฮ่เลย
ถั่วธรรมชาติ จำกิน
เล่นมาไม่กินก็ได้
ฝนก็ตกรินทุกคนเลยนะ ฝนตกรินแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ หาก็กินข้าวอิ่มทุกคนเด้ ว่ามื้อนี้จะไปเขาแม่นบายไปหาหน่อไม้มาแกงทุกคนเลย <coughs> ว่าเสียหญ้ามันหมุนหมัดนะ มันเปียกคนนะ ฝนตกนะ ไปหาหน่อไม้มาแกงง่ายทุกคนเลย มีแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ปิดเพียงเท่านี้ก่อน ขอขอบใจเบิดทุกคนทุกคน รับชมคลิปจนจบ โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอใหม่ทุกคนเลย แต่คลิปนี้บ๊ายบาย สบายดี